ว่ากันเฮ็ดนี่ยัง หนูมาแป๊บเดียวหนูจะไปแล้วไปเก็บของ
นี่เลยลูก หันมา
เอาจ้ะเอาแต่อันนี้ อันนี้บ่เอาเอาแต่อันนี้จ้ะ
นี่
ลองพื้น
นี่ใส่
แค่ใส่บอกมันขาวเติบอยู่ซีนี่ให้อายเบิ่งให้มันหลาย
เว้าไปซื่อๆ แต่เว้าไปซื่อๆ
คือปิดเม้นปิดเม้นทำไมอ่ะอ๋อไว้หันหน้าจอ แหม
ถ้าเว้าไปซื่อเนาะ
ตึดตึด เดี๋ยวหนูจะไปเก็บของแล้วเดี๋ยวจะรีบไปที่โรงแรม อ๋อบิดเม้น มันไม่ได้ปัดขวาหรือปัดซ้ายหรอ ตื่นเต้นเหรอ หนูชอบเลข353ไม่รู้นะ อ๋อเหรอปิดไม่ได้แล้วปัดไม่ได้แล้วเหรอ เอาเหรอเอาเหรอขอรู้ไม่รู้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ โอ้คนดูเยอะมากตื่นเต้นว่ะ ใช่358ไปวนเอานะทุกคนหนูไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน ลูกคอยกินทุเรียนหลายและเสียวหอน เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูไปเก็บของก่อน อย่าซื้อเยอะนะหนูไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่า อย่าซื้อเยอะนะมามีมาม่าป๊าป๊าอย่าซื้อเยอะนะ เดี๋ยวหนูมาไลฟ์บ่อยๆหนูไปเก็บของให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ หนูแค่ชอบเฉยๆนะทุกคน หนูไปก่อนเนอะ ก่อนเนอะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน